อย่าไปดึงเขาเล่นที่ หากินขยับเข้ามาเรื่อยครับ เข้ามาติด หน้าน่าจะเริ่มติดกันแล้วครับ น่าจะเริ่ม ติดกันเริ่มมัวเมียเข้ามาใกล้ๆนะครับ เดินเดินไปไม่ค่อยไกล ชายสวัสดีครับที่ลูก สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ เออ บนดิ มือบนสวยๆ ขาสวยด้วย <coughs> เวลาสวัสดีครับขาสวยด้วย สวัสดีครับ ขาสวย ขาขา ขาสวย ขา เออ เออ มันต้องขยับด้วยดิ ไม่ใช่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเดียว เออ แทบจะยืนหลับแล้ว เดี๋ยวได้ออกจากนี้ไปก็ไปเล่นน้ำต่อ ออกจากป่าหญ้าไปเดี๋ยว ป่าหญ้าป่าข้าวไปนี่เดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อ ไปเล่นน้ำสักพักแล้วก็รับแขก นะครับ ก็ คลิปนี้ดูแค่นี้นะครับเนาะ หนึ่งนาทีสองนาทีพอครับให้รู้ว่าอยู่ยังไงเป็นยังไงก็แล้วกัน ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ